เธอแอบก๊อปปี้สูตรลูกชิ้นร้านเจ๊มาขายเองแบบเนี้ยเจ๊ไม่โอเคหรอกนะทำไมเธอไม่รู้จักคิด
ลูกชิ้นมันมีมาตั้งเป็นกี่ปีแล้วใครๆเขาก็ขายกันทั้งนั้นแล้วมันผิดตรงไหนอะครับแล้วเจ๊มาด่ามาว่าให้พวกเราสองคนทำไมอะ เดี๋ยวตักให้นะครับ
ตักแบบนี้ได้ไง มันน้อยไป มานี่ ต้องตักเยอะๆแบบนี้ นี่ นี่100จ้ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ นี่จ้า ตักน้ำจิ้มได้เต็มที่เลยนะจ๊ะ
ค่ะ
เฮ้ย ทำไรอะเยลลี่
ก็ แถมให้ลูกค้าไง
แถมขนาดนั้นอะเราแทบจะไม่ได้กำไรเลยนะ
แถมนิดหน่อยเอง ถือว่าเป็นการโปรโมทร้านเราไปด้วยไง นี่จ้าอันนี้แถมนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ แม่ค้าใจดีขนาดนี้ลูกค้าอย่างเราต้องมาอุดหนุนบ่อยๆแล้วนะ
ขอบคุณมากจ้า
ขอบคุณนะคะ
ไว้มาอุดหนุนใหม่นะจ๊ะ
นั่นตักไปจิ้มหรือตักไปอาบเนี่ย
นี่เยลลี่ เจ๊ไม่คิดเลยนะว่าเธอจะกล้าเปิดร้านขายลูกชิ้นแบบเจ๊อะ
เดี๋ยวนะเจ๊ เจ๊พูดเรื่องอะไรอ่ะฉันไม่เข้าใจ
ก็นี่ไง อ๋อ เจ๊รู้แล้วที่เธอไปซื้อลูกชิ้นร้านเจ๊บ่อยๆเธอตั้งใจไปขโมยสูตรร้านเจ๊แล้วก็มาเปิดร้านขายเองแบบนี้ใช่ไหม
อุ้ยเจ๊ไปกันใหญ่แล้ว
ใจเย็นๆก่อนนะเจ๊ ผมว่ามันต้องมีอะไรเข้าใจผิดกันแน่ๆเลยนี่พวกเราสองคนขายกันมาเป็นเดือนแล้วนะครับ
ก็นั่นไง เจ๊ว่าแล้ว ช่วงนี้หายหน้าหายตากันไปที่แท้ก็มาเปิดร้านลูกชิ้นขายแข่งกับเจนี่เอง
ไม่ใช่นะเจ๊พวกเราไม่ได้จะขายแข่งเจ๊เลยนะ
จะไม่ขายแข่งได้ยังไง เห็นกันอยู่ดูสิการจัดร้านอะเหมือนเจ๊ทุกอย่างกะละมังก็วางตรงนี้เตาก็วางแบบนี้ไหนจะแก้วอีกแบบเนี้ยลูกค้าที่มาซื้อก็เข้าใจผิดหมดสิว่าเป็นร้านเจ๊อะ นี่เธอแอบเอาชื่อเสียงเจ๊มาทำมาหากินนี่
เดี๋ยวก่อนสิเจ๊ ผมว่าเจ๊พูดไปเรื่อยแล้วนะครับ
ฉันไม่ได้พูดกับแกหุบปากไปเลยฉันพูดกับเยลลี่
เอาล่ะเอาล่ะเจ๊ เจ๊ใจเย็นก่อนนะ
จะให้ใจยงใจเย็นได้ไงเธอแอบก๊อปปี้สูตรลูกชิ้นร้านเจ๊มาขายเองแบบเนี้ยเจ๊ไม่โอเคหรอกนะทำไมเธอไม่รู้จักคิดนี่คิดว่าร้านเจ๊ขายดีลูกค้าเยอะก็เลยฉวยโอกาสมาขายเองสินะ
เจ๊ เจ๊ใจเย็นๆแล้วฟังฉันพูดก่อนได้ไหม
ถ้าเธอคิดจะเปิดร้านขายอ่ะเธอก็ไม่ต้องจัดร้านแบบเจ๊กำลงกระมังอะไรเนี่ยก็ไม่ซื้อแบบเจ๊ ซื้อแบบอื่นก็ได้ นี่ดูสิขนาดยังเท่ากันเลยเจ๊ไม่ได้งี่เง่าที่หาซื้อกระมังไม่ได้หรอกนะแต่เธอจัดร้านเหมือนเจ๊ทุกอย่าง ทำแบบเนี้ยมันใช้ได้ที่ไหนฮะ
แล้วเจ๊จะให้เราสองคนจัดกับโต๊ะจีนเหรอขายลูกชิ้นน่ะ
ไม่ใช่
ก็โต๊ะมันมีกี่แบบโต๊ะมันก็มีอยู่แค่นี้นี่เจ๊ไม่เห็นเหรอครับ
ใจเย็นก่อนเฮด ใจเย็นๆ
แล้วเจ๊จะให้ผมไปซื้อกระมังรูปดาวอังคารเหรอถึงจะได้ไม่เหมือนกับเจ๊อะกระมังมันก็มีอยู่เท่านี้
เจ๊ไม่ได้ไปซื้อกะละมังที่ดาวอังคารซะหน่อย
แล้วลูกชิ้นมันมีกี่แบบ ผมถามเจ๊หน่อยเหอะมันมีสักกี่อย่างลูกชิ้นมันมีมาตั้งเป็นกี่ปีแล้วใครๆเขาก็ขายกันทั้งนั้น
เดี๋ยวฟังนะที่เจ๊พูดเนี่ยเพราะเธอสองคนอะเห็นลูกชิ้นร้านเจ๊ดังขายดีก็เลยมาขายลูกชิ้น
ทำไมอ่ะ
ก็นั่นไง
ก็ผมขายลูกชิ้นแล้วมันผิดตรงไหนอะครับ
ไม่ผิดมันไม่ผิด
ไม่ผิด แล้วเจ๊มาด่ามาว่าให้พวกเราสองคนทำไมอะ
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
แต่มันผิดตรงที่ลูกค้ามาซื้ออะเขาเข้าใจผิดว่าเป็นร้านเจ๊
จะเข้าใจผิดได้ไงเจ๊ ร้านก็คนละร้านคนขายก็คนละคน
แต่ถ้าเธอจะขายอะก็ต้องขายในแบบของตัวเองสิไม่ใช่ก๊อปปี้สูตรก๊อปปี้การจัดร้านเหมือนเจ๊แบบเนี้ย
เจ๊
หยุด ฉันพูดเอง นี่เจ๊เจ๊ไม่อ่านป้ายดูหน่อยเหรอนี่ร้านลูกชิ้นอาหมวยไม่ใช่ร้านลูกชิ้นแซ่บๆเจ๊ส้มสักหน่อยเจ๊ช่วยทำความเข้าใจใหม่ด้วยนะคะแล้วไอ้สูตรลูกชิ้นเนี่ยก็เป็นสูตรที่ฉันทำเองฉันไม่ได้ไปก๊อปเจ๊มาสักหน่อยฉันจดสูตรของฉันเองทุกอย่างวัตถุดิบวิธีการทำใส่อะไรเท่าไหร่เท่าไหร่เจ๊อยากจะดูไหมล่ะแล้วสูตรลูกชิ้นพวกเนี้ยก็หาได้ตามอินเทอร์เน็ตเจ๊ก็ไป search ไปค้นดูสิง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนเลยอะ แล้วเจ๊เอาอะไรมาพูดว่าสูตรลูกชิ้นเนี่ยเป็นสูตรของเจ๊ ฮะมีหลักฐานไหมมะ
หลักฐานก็คือเธอเข้าไปในครัวเจ๊ไง
เดี๋ยวนะ ฉันจำได้นะว่าวันนั้นเจ๊ขอให้ฉันไปช่วยฉันก็ไปช่วยเฉยๆไม่ได้คิดอะไรเลย
แต่เธอเข้าไปเห็นขั้นตอนการทำวัตถุดิบของร้านเจ๊ทุกอย่างเธอก็เลยจำสูตรแล้วก็มาเปิดร้านขายเองแบบเนี้ยอย่าคิดนะว่าเจ๊ไม่รู้อะ
นั่นก็แปลว่าคนที่ทำสูตรลูกชิ้นคล้ายๆกับเจ๊เจ๊จะไปตามไล่ด่าเขาหมดเลยไง
ไม่ได้เจ๊จะไปด่าเขาได้ยังไง
ก็นั่นไงเจ๊จะไปด่าคนอื่นมั่วๆไม่ได้แล้วเจ๊มาพูดทำไมอีกฮะ สูตรลูกชิ้นเนี่ยเป็นสูตรของฉันเป็นแบรนด์ของฉันเอง
ใช่เธอทำได้แต่ทำไมเธอไม่ทำตั้งแต่ทีแรกล่ะ
เอ้า
ไม่ใช่ว่าเห็นลูกชิ้นร้านเจ๊ดัง ขายดี แล้วก็มาขายตัดหน้ากันแบบเนี้ย
โอ้ยเจ๊ แล้วจังหวัดเนี้ยมีเจ๊ขายลูกชิ้นอยู่เจ้าเดียวหรือไง
ไม่
ก็ใช่ไงร้านลูกชิ้นมันมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ได้มีเจ๊ขายอยู่ร้านเดียวเพราะงั้นใครจะทำขายก็ได้มันไม่ผิดแล้วพวกเราก็ไม่ได้ใช้ชื่อเสียงของเจ๊มาขายด้วยแล้วที่พวกเราทำทุกอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเจ๊เลยสักนิดแล้วเจ๊จะมาเรียกร้องอะไรครับเนี่ยผมไม่เข้าใจ
ก็พวกเธอขายลูกชิ้นเหมือนเจ๊ไง แถมแก้วก็ยังเหมือนร้านเจ๊เลยอะ
เจ๊ ยุคนี้ใครจะใช้จะทำอะไรมันก็ได้ทั้งนั้นแหละคนอื่นๆเขาก็ใช้เหมือนกันหมด
ใช่ เจ๊พูดแบบนี้มันก็ไม่ถูกต้อง เจ๊พูดอะไรก็เข้าข้างตัวเองหมดอะเอางี้เจ๊ เจ๊ลองมองดูรอบๆสิว่าเขาขายอะไรกันบ้าง นู่น ลูกชิ้นย่าง
ลูกชิ้นย่างน้ำจิ้มแซ่บๆจ้า รับสักชุดไหมจ๊ะเจ๊
ส่วนนู่น ลูกชิ้นทอด
ลูกชิ้นทอดไหมครับเจ๊อุดหนุนผมสัก2-3 ชุดไหมครับอร่อยนะเจ๊
แถวเนี้ยเขาขายลูกชิ้นกันหมด เจ๊ไปไล่ด่าเขาไหมล่ะ ฮะ เพราะว่าทุกร้านเขาขายลูกชิ้นเหมือนกัน
นี่ถ้าเจ๊ด่าฉันนะฉันด่าเจ๊กลับไม่โกงนะจ๊ะจะบอกให้
ผมเองก็จะไม่ยอมโดนด่าอยู่ฝ่ายเดียวหรอกนะครับเจ๊ถ้าเจ๊ด่าผมมาผมก็ด่าเจ๊กลับแฟร์โอเคไหมเจ๊
เอาตรงๆเลยนะเจ๊ที่ช่วงเนี้ยลูกชิ้นขายดี เพราะว่ามันเป็นกระแสมันเป็นไวรัล คนเขาเลยรู้จักลูกชิ้นไปทั่ว ลูกค้าก็เลยมาซื้อ เพราะว่าเขาซื้ออะไร เพราะว่าเขาซื้อตามกระแสโซเชียล
แล้วเจ๊จะเอาไงว่ามาเลยดีกว่า อะไรล่ะครับเจ๊บอกมาเลย
บอกมาเลยเจ๊พูดมาเลย
เจ๊พูดออกมาเลย
นั่นดิเอาไงอะว่าไงอะเอาไงอะเอาไงว่าไงพูดมาเลยเจ๊พูดมาพูดมาเจ๊พูด
บอกมาเลยเจ๊บอกมาเลย บอกมาเลยเจ๊บอกมาเลยเจ๊บอกมาเลยเจ๊บอกมาบอกมาบอกให้บอกมาบอกให้บอกมาเจ๊บอกมา
อาชีพทุกอาชีพ ล้วนแต่มีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่อยู่ที่มุมมอง ว่าเราจะมองในด้านไหน และพัฒนาจากสิ่งที่เราทำได้ดีขึ้นขนาดไหนมากกว่า เยลลี่ซีรีส์